หัว
เออ
โอ้
อา
นวรานะ
เขียนนามสกุลไหม ยาวนะ
อ่าเอาอ่าง
ออ่าง สระอี
สระอิไม่มีขีด
สระอี ไม่ขีดใช่
เออไม่มีขีดใช่
อ่า นอหนู
นอนหนู
ทอทหาร
ทอทหาร
ไม่ดีลูก นอนหนู
อ๋อหนูอีกตัว
ต้องใหญ่มากหรอก โอ้โห เดี๋ยวก็เลย
อ๋อชอช้าง
ทอช้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
สระอี เอาละคุณไงไม่ยาวแท้เนี่ย
สระอี
ชอช้างก่อนสระอี
สระอี บนทอช้างสระอีบนทอช้างสระอีบนทอ
เอาอีไม่มีขีดอยู่บนชอช้าง
เออ
ต่อเต่า
ต่อเต่า
เราไม่ต้องใส่
โอ้เดี๋ยวอ่านไม่ชัด <laughs> จอจาน
จอจาน ก็ต้อง10 บาท ชื่อยาวมาก
พอ ออก
จอจานลูก
จอจานหัวออก
หัวหัวออก
หัวออกหัวออกจอจาน
ลากลงมาสิ
ล้างลงมาเลย
ลากลงหัวออก
เออตรงนั้นแหละ
เออลงมาเลย ขึ้นไปขึ้นไป
เออ
สระอุ
สระอุใต้จอจาน
ตรงใต้จอจานสระอุ
เออตามมือทวดเลย
เหมือนงอไอ
เขียนให้มันครบก่อนแล้วค่อยใส่
เออ
เออเอ้ยมันต้องไม่
เออ แค่นั้นแค่นั้น
เออขีดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอ
พอ
ไม่เป็นไร
ต่อโทไม่โทไม่โท
ไม่โทไม่โทเปลี่ยนเป็นว่า
แต่แล้วมีขีดเดียวสิลูกมันต้องสอง
เออ ลงหมดหัว
ไม่โทเอ้ยโทอย่างนี้ไม่โท
ไม่โทร
ลงหมดหัว
ขมวดหัวก่อนขมวดหัวนี่ขมวดหัวขมวด
อะไรเยอะ
เออ
เออ
จอยักษ์
ยอยักษ์ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วยอยักษ์
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
อ้าวแล้วที่จะหาของ
กดกด
ยอยักษ์
ได้ยัง
โอเค
โอเค
ได้
โอเค